ในกลุ่มหนึ่งที่แสดงจุดยืนทางการเมืองแล้วก็น่าสนใจก็คือดารานักแสดงหรือแม้แต่นักร้องนะครับทั้งๆที่จริงๆแล้วอาชีพนี้ถ้าหากว่าแสดงจุดยืนทางการเมืองเนี่ยก็อาจจะมีผลกระทบต่อหน้าที่การงานได้นะครับ
แต่ว่าครั้งนี้ออกมาแสดงตัวชัดเจนกันหลายคนเลยนะคะ ทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่ในวงการนะคะ ก็มีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์การเมืองด้วยค่ะ แล้วก็หลายคนก็แสดงความเห็นไม่เห็นด้วยกับร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับนี้ผ่านทางโซเชียลมีเดียค่ะ การคัดค้านร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม นอกจากจะมีประชาชนจากหลายภาคส่วนออกมารวมตัวกันตามสถานที่สถานที่ต่างๆ เพื่อแสดงออกถึงความไม่เห็นด้วยนะคะ ก็ยังมีดารานักร้องนักแสดงในวงการบันเทิงหลายคนค่ะ ออกมาคัดค้านร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ ทั้งการเข้าร่วมเวทีชุมนุม และการแสดงความคิดเห็นผ่านสื่อสังคมออนไลน์ คุณไก่วรายุทธมิลินทจินดาค่ะ นักแสดงและผู้จัดละครก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะ ที่ออกมาแสดงการคัดค้าน โดยยืนยันว่าการออกมาเคลื่อนไหวครั้งนี้ก็เพื่อต้องการพิสูจน์ว่าดารานักร้องนักแสดงก็เป็นผู้ที่สนับสนุนความถูกต้อง และไม่ได้มีผลประโยชน์ใดๆแอบแฝงค่ะ ไปฟังเสียงของเขาในช่วงตกเป็นข่าวค่ะ
พี่คิดว่าถึงจุดตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับ มันไม่มีข้างละ ไม่มีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด ไม่มีอะไร มันมีจุดจุดเดียว ความมุ่งหมายอันเดียวคือว่าอย่า
อืม
พวกเราต้องช่วยกัน รวมพลังกัน อย่าทำอะไรเกินขอบเขตในสิ่งที่มีอยู่
อืมครับ
ฮะ
การออกมาตรงนี้เนี่ย
ครับ
กลัวไหมครับเรื่องของผลกระทบที่จะเกิดขึ้นเพราะว่าก่อนหน้านี้เวลาดาราจะออกมาก็อาจจะต้องใช้เวลาในการพิจารณาก่อนที่จะออกมาแสดงออกตรงนี้ครับ
ครับ เออก่อนออกมาตรงนี้เราก็คิดอยู่เหมือนกัน ถ้าเขาไม่ด่าเราก่อน เราก็คงตั้งหลักอยู่สักพักหนึ่งแหละ
ครับ
ตอนนี้เราโดนก่อน เราก็ต้องแสดงกำลังให้เห็น
อืม
ไหนๆออกมาแล้ว เราก็เห็นตัวตนที่แท้จริงของเรา เราเป็นอย่างนี้กันทุกคน
อืม
ครับ
ครับและในฐานะที่จริงๆดาราเองก็เป็นผู้ที่มีบทบาทหรือว่าอิทธิพลทางสังคมตรงนี้มองบทบาทการที่ดาราออกมายังไงบ้างไหมครับ
ครับ ฮะ เออพี่คิดว่า นักแสดงหรือดาราทุกคนตรงนี้มีความจริงใจก่อนต่อผืนแผ่นดินเกิด เราเกิดมาเราอยู่ได้ตรงนี้มีความสุขด้วยผืนแผ่นดินนี้ เราก็ต้องให้อะไรกับผืนแผ่นดินนี้
ครับ
ให้กับคนที่ดูเราหรือให้กำลังใจเราว่าเราทำถูกต้องเราไม่ได้ทำผิด
ครับ
ตรงนี้เราถือว่าถ้าเผื่อใครมาหาว่าเราทำนู่นทำผิดนู่นผิดนี่ผิดนี่เราก็จะยืนหยัดของเราอย่างนี้
ครับ
ฮะ
สุดท้ายแล้วครับตั้งใจที่จะแสดงออกไปถึงเมื่อไหร่ครับ
เอ่อตั้งใจแสดงออกด้วยพละกำลังทุกๆคนตอนนี้เรากำลังรวมพลังกันหลายๆฝ่ายไม่ว่าจะเป็นศิลปินแห่งชาติหรือเป็นนักแสดงทั่วไปไม่ว่าจะช่องไหนอะไรยังไงเรารวมใจกันจนถึงที่สุดว่าเราต้องทำให้ได้ให้เห็นว่านักแสดงก็มีพลัง